กี่พันพันดาว เหมือนดาวร่วงหล่นความเป็นคน ร่วงหาย ก่อนตาย จะมา ใด
เกาะเกร็ดเขาเกิดจากการขุดคลองนะครับ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเป็น บริเวณเป็นเนื้อที่ก็ประมาณเป็นเกือกม้า เขาขุดเพื่อให้การคมนาคมสะดวก ขุดมาตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยากลางๆ ก็สมัยพระเจ้าท้ายสระเขาให้มีการขุดคลองบริเวณหน้ารัดเกร็ด ก็ทำให้เกิดเป็นเกาะเกร็ด ในปัจจุบันนะครับ ของชุมชนเกาะเกร็ดเนี่ยก็เกิดภาวะน้ำท่วมทุกปี เพราะว่าเราเป็นเกาะกลางแม่น้ำนะครับ ที่ลุ่มต่ำส่วนใหญ่ก็จะท่วม แล้วก็มีผลกระทบเนื่องจากว่าหนึ่งคือ ข้าวของหรือบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยเสียหายอะไรต่างๆ แล้วทุกปีทุกปีเราก็ต้องมา ซ่อมซ่อมแซมหรือว่ามาปรับปรุงรีโนเวททุกปีอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากว่าโดน น้ำท่วมเนี่ยมาทำลายพวกข้าวของพวกไม้พวก ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ขนส่งเราก็ต้องขึ้นรถลงเรือ เพราะว่าในเกาะเกร็ดเนี่ย บ้านที่มี รถเนี่ยรถใหญ่เนี่ยก็คือต้องฝากจอดไว้อีกฝั่งหนึ่ง ก็เราจะขนของข้ามไปข้ามมาหรือซื้อ ซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรต่างๆเนี่ยที่มาทำกิจกรรมเนี่ยก็ต้องอย่างซื้อดินเนี่ยก็ต้องข้ามเรือมา ข้ามเรือมาอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ใส่รถเข็นเข็นมาอีกทีหนึ่ง แต่ว่ามันจะดีอย่างเสียอย่างตรงที่ว่า เวลาไม่มีรถลามาอย่างเงี้ยมัน ธรรมชาติมันก็ไม่เสียหายไปมาก
เขาจึงต่อสู้อยู่ข้างคนทุก เย็น ได้
นอกจากเครื่องปั้นดินเผาแล้ว ยังมีขนมไทยที่ยังเป็นที่นิยมในเกาะเกร็ดอีกด้วย
กี่พันพัน ดาว
การขายขนมในชุมชนเป็นยังไงบ้างคะ
คือชุมชนแต่เดิมเกาะเกร็ดก็เป็นชุมชน ชาวบ้านปกตินะคะแต่พอปีสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยได้พลิกฟื้นมาเป็นการท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็จะเริ่มขายขนมตั้งแต่ตอนนั้นค่ะก็เกินยี่สิบปีแล้วค่ะที่ขายกันมา อ่าเริ่มจากว่าคุณยายเนี่ยพื้นฐานคุณยายอะเป็นแม่ครัวขนมหวานในหมู่บ้าน ก็พอ สามเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยเขาพลิกมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็มีมีความรู้มีความสามารถในการทำขนมอยู่แล้ว คุณยายก็เลยเริ่มเริ่มจากการเป็นแม่ค้า
อืม
เริ่มมาขายของให้นักท่องเที่ยวได้ทานด้วยค่ะ
เมนูยอดฮิตในร้านพี่คืออะไรบ้างคะ
อ่าเมนูยอดฮิตที่ร้านก็คือจ่ามงกุฎนะคะ หรือดาราทอง เมื่อแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกกันจ่ามงกุฎแต่ยุคนี้เขาเรียกดาราทองค่ะคือจ่ามงกุฎเนี่ยเขาก็จะเป็นขนมของโบราณนะคะ
ยังไงบ้างคะ
มันจะเปรียบเทียบได้ว่าเป็นเหมือนคุกกี้ของสมัยก่อนของคนโบราณ ส่วนผสมเขาก็จะมีแป้งสาลีกะทิไข่แดง น้ำตาล แล้วก็เม็ดแตงโม มันก็จะเป็นเป็นขนมที่ค่อนข้างพิถีพิถันทำยากค่ะ เป็นรสชาติเฉพาะตัวของเขาค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นที่นิยมในปัจจุบันอยู่ไหมคะขนม
ค่อนค่อนข้างกลับมาเป็นที่นิยมสำหรับน้องๆ เพราะว่าด้วยว่า TikTok ด้วยโซเชียลทางสื่อโซเชียลต่างๆอะนะคะ ก็ทำให้เด็กๆอะหันมาทานขนมไทยมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้นค่ะ ก็อยากให้นักท่องเที่ยวหรือคนทั่วๆไปมาเที่ยวแล้วก็ซื้อขนมไทยกันค่ะ ช่วยกันกินขนมไทย ขนมไทยจะได้อยู่ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ขนมไทยไม่หวานอย่างที่คิดแล้วค่ะ
จะมาใดแสนคนจนยากสิบคนหากรวยล้านอับอายแก่ลาฟ้าดินเขาจึงต่อสู้อยู่